ก็กลับสวัสดีนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่เกี่ยวกับ แอปหาเงินตามปกตินะครับผมก็เกี่ยวกับ TikTok แล้วนะ ก็เป็นการกด Like นะครับผมตัวแอปเนี่ยครับผมตัวที่ผมกดสีขาวนี้นะครับ อ่าอันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวแอปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าให้ดูเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเข้าก็เราไปดูวิธีการสมัครก่อนเนาะ นี่นะครับผมก็มานะครับผมก็การสมัครก็คืออย่างเช่นเออ นี่ครับผมก็ชื่อนะครับผมอ่าตั้งชื่อยังไงก็ได้เป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่ออะไรก็ได้นะครับผม ส่วน ใส่ชื่อเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมข้างล่างก็เป็นเบอร์โทรนะเบอร์โทรที่อยู่กับเครื่องโทรศัพท์เราเนี่ยครับผมเพื่อรับรหัสยืนยันแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็ทำการตั้งรหัสผ่านนะครับผมสองครั้ง แค่นี้เลยนะครับผมแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ หรือเราจะทำการดาวน์โหลดเป็นแอปลงมาแล้วก็ดาวน์โหลดเลยหรือว่าเราจะเอาเป็นเว็บไซต์แล้วก็ เข้าไปเว็บไซต์ก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะดาวน์โหลดเป็นแอปมาเลยก็น่าจะง่ายกว่าแล้วก็สะดวกกว่านะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะครับ นี่นะครับผมพอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะออกมาหน้านี้นะ พอเราเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมาหน้านี้นะครับก็ผมทำฟรีก่อนเนาะ อ่าแอปนี้ผมแนะนำว่าให้ทำฟรีก่อนเพราะว่า รู้สึกว่าช่วงหนึ่งอ่าหนึ่งเดือนสองเดือนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เช่นอ่า ปกตินะครับผมก็จะไม่มีการทำฟรีนะครับแต่ว่าอยู่ๆเขามาให้ทำฟรีนะครับผม ก็ทำฟรีแต่ว่าทำฟรีเราไม่สามารถถอนได้นะครับผมถ้าเราทำฟรีแล้วเราเก็บเก็บอ่า เก็บให้ครบอ่าสามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วเราเข้ามาตรงที่ตัว V นี้นะครับผมสีเหลืองๆตรงกลางนี้ครับผม เราเข้ามาตรงนี้แล้วก็เราเก็บครบได้ สามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็เรามาซื้อ อ่า วิวหนึ่งนะครับผมวิวหนึ่งแล้วเราถึง แล้วเราจึงจะถอนได้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็นการลุ้นโชคนะครับผมก็เพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆก็รู้นะครับผมก็ลุ้นแต่ละแต่ละครั้งก็เสียเงินไปเก้าสิบเก้าบาท อ่าได้สูงสุดก็ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะต่ำสุดก็ไม่ได้เลย <laughs> หรือว่าจะได้ห้าสิบเก้าบาทก็อยู่ประมาณนี้แล้วนะครับผมก็ ใช้เงินหนึ่งร้อยบาทรู้นะรู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะ แล้วแต่ดวงด้วยนะครับผมเห็นไหมตรงนี้เขาลุ้นว่าได้เก้าเก้าห้าเก้านะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็รายละเอียดก็ประมาณนี้ และตอนที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับผมเข้ามาแล้วก็เป็นที่บัตรธนาคารนี้ก็ทำการกรอกนะครับ บัตรธนาคารตั้งรหัสผ่านนะครับผมเราเข้าเข้าไปแล้วก็ตั้งรหัสผ่านแล้วก็จำให้ได้นะครับผมอ่า เข้าไปนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บแล้วนะครับผมเราก็เลือกธนาคารอะไรสมมุติว่าเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ ผมก็กดเป็นธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ ผู้ถือบัตรก็คือชื่อเรานะครับผมก็ใส่ชื่อไปแล้วก็ เลขเลขบัญชีธนาคารไปนะครับผม ก็เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์นะครับผมแล้วเราก็กดว่ารับรหัสยืนยันเขาจะส่งรหัสมาแล้วเราก็ ใส่รหัสยืนยันอ่าใส่รหัสยืนยันไป สมมติว่า อ่าหกห้าสี่หกอ่าแล้วก็ทำการ กด อ่า ยืนยันนะครับผมหรือว่ากดส่งไปนะครับอันนี้ผมทำแล้วอ่า ส่วนงานก็จะได้วันละอ่าทำได้สิบครั้งก็ครั้งละบาทก็ อ่า ได้สิบบาทนะ วันละสิบบาท ชวนเพื่อนก็ประมาณนี้นะผมก็ดูมาศึกษาเอาเองนะครับ ตรงทำงานก็ง่ายๆนะครับผมก็กดรับงานนะ แต่ว่าไม่สามารถกดรับหลายๆงานได้นะครับผมกดรับแล้วก็ค่อยทำแล้วก็ค่อยรับต่อนะ เช่นเช่นผมกดรับปุ๊บนะผมก็ทำการ เปิดดูวิดีโออ่ะ แล้วก็ทำการ กดหัวใจ กดหัวใจแล้วก็กลับเลยนะครับผม อ่า ถ้ามันกดหัวใจแล้วกลับเลยแล้วก็เขาให้เวลาสิบวินะครับผม ก็ รอให้มันหมดแล้วเราก็ทำการกดส่งแค่นี้แล้วนะครับก็ รอเขาตรวจสอบ อ่าแล้วก็กดส่งนะครับผมเราเข้าตรวจสอบนะครับ ถ้าเขาตรวจสอบเสร็จเราก็จะเงินก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผม ก็ถ้า ลงทุนก็มีอยู่อ่ะ เบี้ยวนี้นะครับผมเบี้ยวสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แต่ว่า แอปนี้เว็บนี้ออกมาได้ สองเดือนแล้ว คาดว่าน่าจะคงจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วเดี๋ยวถ้าใครมาดูแล้ว มั่นใจก็ แนะนำ ให้วิวหนึ่งก่อนนะครับผมเอาวิวหนึ่งก่อนถ้าใครมั่นใจนะแต่ว่าสำหรับผมก็ คงไม่แนะนำให้ในลงนะครับผมเพราะออกมานานแล้ว คงใกล้จะไปแล้วแหละเพราะว่ามีการออกมาทำฟรีแล้วนะครับผมแล้วก็ โชคตรงนี้ด้วยนะครับ ปกติตรงนี้ไม่มีนะครับผมก็สงสัยทำไมเขาจะไม่มีเงินมาหมุนเวียนแล้วเขาทำการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้เราทำการเอาเงินมาเสี่ยงตรงนี้ เพื่อจะมีเงินหมุนเวียนมาให้นะ แต่ว่ามาทำฟรีไว้ก่อนก็ได้นะครับผม มาทำฟรีแล้วก็ค่อยเอาเงินฟรีเนี่ยไปอัพวิวนะครับผม แล้วค่อยๆถอนแล้วก็ไปอัพได้แล้วค่อยถอนออกมา ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจก็ลิ้งก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ ลิ้งอยู่ใต้คลิปจะทำการสมัครก็สมัครมาได้นะครับผมเล่นๆได้นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็ทำการ มาแนะนำแอปมา แอปหรือว่าเว็บนะ Like นี่ครับผมมันทำฟรีนะครับทำฟรีก่อนแล้วค่อยอัพเป็นวิวหนึ่ง แล้วเราค่อยทำการถอนนะครับโอเค ก็วันนี้มาแค่นี้ครับผมไว้เจอในการคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืม ทำการกด Like กดติดตามด้วยหรือว่า Subscribe ให้หน่อยนะครับผมว่าติดต่อคลิป อ่ารอคลิปต่อไปนะครับผมโอเค บ๊ายบาย